เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ก็ต้องสวัสดีแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ หลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ซื้อขายกันบ้าง ปฏิเสธกันไปก็มีนะครับ บางท่านก็เออเฮ้ยครูโด่งซื้อให้ราคาสูง บางท่านเอ้ยครูโด่งให้ ราคาถูก ก็มองเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าการซื้อขายถ้าจะให้ซื้อแพงอย่างเดียวเลย หลายคนบอกที่จะมาขายครูโด่งเพราะว่าครูโด่งเป็นนักสะสม ไม่ได้กดราคาเยอะ บางทีก็ ต้องบอกนะครับ บางทีพอเราไม่ได้กดราคาแต่ครูโด่งหา ราคาแบบนี้ครูโด่งสามารถซื้อได้ในกลุ่มนักสะสมอ่ะบางทีเราก็ปฏิเสธไปก็เป็นเรื่องปกติของการซื้อขายนะอยากให้ทำความเข้าใจ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาว่ากันด้วยเหรียญ สลึง ทองเหลืองนี่นะครับผมของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้พศนี้บอกได้เลย ใครไม่ซื้อครูโด่งซื้อนะครับเหรียญนี้พศนี้ แล้ว ไม่อั้นด้วย มีสิบเหรียญเราก็ซื้อสิบเหรียญมียี่สิบเหรียญเราก็ซื้อยี่สิบเหรียญเพียงแต่ว่าขอให้มีมากกว่าห้าเหรียญน่ะอยากให้ทำความเข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเข้ามาดูถ้าเกิดใครมีนะครับเหรียญ สลึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญนี้พศนี้นะครับติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้าซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับผมก็ยินดี นะครับผมอ่ะเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นั่นก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือว่าเหรียญสลึงโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยส มสิบ สามสิบ นะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับห้านะครับลำดับห้าลำดับหนึ่งก็ปีสี่สองลำดับสองก็ปีสี่สี่ลำดับสามก็ปีห้าสองทองเหลืองลำดับสี่ก็ปีห้าหนึ่ง ที่เป็นทองเหลืองนะครับสำหรับทองเหลืองเนี่ยแล้วก็ลำดับห้าในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเหรียญนี้จำนวนการผลิตนะครับห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันเหรียญ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันเหรียญ ครูโด่งให้ราคาห้าล้านกว่านะครับห้าล้านกว่าเหรียญเนี่ยครูโด่งให้ราคาตั้งแต่สิบบาทจนถึงสามสิบบาทสำหรับเหรียญผ่านการใช้งาน สิบบาทจนถึงสามสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญสิบเหรียญก็สามร้อย ร้อยเหรียญก็ สามพัน แต่ร้อยเหรียญนี่ก็จะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ซะส่วนใหญ่ ก็ลองลองดูนะครับใครมี กระปุกออมสิน ที่หยอดสตังค์เอาไว้เยอะๆลองลองดูนะครับ ติดต่อมาเรารับซื้อแน่นอน แต่ถ้าใครมีแล้วโอ้ยราคายังไม่สูงเก็บไว้ก่อนก็ได้เราก็ไม่ได้ว่ากันครูโด่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆจะเพียงเท่านี้นะครับอ้อพอดีเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก็อยากบอกน้องๆลูกๆและหลานนะครับพอได้เงินมาแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ซื้อของมาถ้าจะให้ดี ซื้อของมาและนำมาขายต่อเพื่อเป็นกำไรถ้าเป็นแบบนี้นะครับเงินที่เราได้มาจะมีคุณค่ามากที่สุด ก็ลองลองดูนะครับทั้งหมดก็แล้วแต่ต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจเนาะก็ลองลองดูด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.